สวัสดีค่ะ เจอกันอีกครั้งแล้วนะคะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันในรายวิชาศิลปะศึกษานะคะ เรื่องรูปร่าง ลักษณะ และขนาดของสิ่งต่างๆรอบตัวค่ะ ก่อนเข้าเนื้อหา มาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนดีกว่านะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ เด็กๆสามารถบอกรูปร่างลักษณะ และขนาดของสิ่งต่างๆรอบตัวในธรรมชาติ และสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นได้ ข้อที่สองค่ะ เด็กๆสามารถวาดภาพรูปร่าง ลักษณะ และขนาดของสิ่งต่างๆรอบตัวในธรรมชาติ และสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นได้ และข้อที่สามนะคะ ระบุงานทัศนศิลป์ในชีวิตประจำวันได้ บอกครูหน่อยค่ะเด็กๆ ว่าเราพบเห็นสิ่งใดบ้างที่อยู่รอบๆตัวของเรา เยอะแยะเลยใช่ไหมคะเด็กๆ แว่นตา แก้วน้ำ อะไรอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ที่อยู่รอบๆตัวของเรา เด็กๆรู้ไหมคะว่า สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ใช่แล้วค่ะ เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ดูภาพนี้หน่อยค่ะ เด็กๆสังเกตเห็นอะไรในภาพนี้บ้างคะ ใช่แล้วค่ะ ธรรมชาตินะคะ ภูเขา ต้นไม้ แหล่งน้ำ แล้วก็ก้อนเมฆ เด็กๆรู้หรือเปล่าคะ ว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ถูกต้องค่ะ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองในธรรมชาตินะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ สิ่งของรอบตัวในชีวิตประจำวันของเรา มีทั้ง สิ่งที่เกิดขึ้นเองในธรรมชาติ และสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น มีรูปร่างที่แตกต่างกันออกไป สิ่งที่เกิดขึ้นเองในธรรมชาติ แบ่งออกเป็น สิ่งมีชีวิต และสิ่งไม่มีชีวิต สิ่งมีชีวิตที่เกิดขึ้นเองในธรรมชาติ เช่น ต้นไม้ สัตว์ชนิดต่างๆ สิ่งไม่มีชีวิตที่เกิดขึ้นเองในธรรมชาติ เช่น แหล่งน้ำ ก้อนหิน ก้อนเมฆ เอาละค่ะ ต่อไปก็มาดูสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นกันนะคะ มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อช่วยให้การใช้ชีวิตของมนุษย์อยู่รอดปลอดภัยและสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ เมื่อเด็กๆสามารถแยกแยะระหว่างสิ่งที่เกิดขึ้นเองในธรรมชาติและสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นได้แล้ว เรามาเล่นเกมกันดีกว่านะคะ ดูให้ชัดตอบให้ถูกค่ะ นักเรียนดูภาพทีละภาพนะคะ แล้วตอบครูว่าเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นหรือเกิดขึ้นเองในธรรมชาติค่ะ ไปค่ะถูกต้องค่ะใช่แล้วค่ะสุดยอดค่ะใช่แล้วค่ะเด็กๆเก่งกันทุกคนเลยนะคะ เรียนรู้กันได้เร็วค่ะ ต่อไปเราจะมาเรียนเรื่องรูปร่างกันนะคะ สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราเนี่ย มีรูปร่างเหมือนกัน หรืออาจแตกต่างกันค่ะ อาจมีรูปร่างเป็นสี่เหลี่ยม วงกลม วงรี หรือสามเหลี่ยมก็ได้นะคะ ลูกฟุตบอลมีรูปร่างกลม แซนด์วิช มีรูปร่างเป็นสามเหลี่ยม เย้ จบบทเรียนแล้ว เด็กๆทำชิ้นงานส่งครูด้วยนะคะ ชิ้นที่หนึ่ง วาดรูป สิ่งที่เกิดขึ้นเองในธรรมชาติ สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น ชิ้นที่สอง วาดรูปร่าง ของสิ่งที่เกิดขึ้นเองในธรรมชาติ และสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น เด็กๆเตรียมโชว์ฝีมือกันได้เลยค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ